พ่อ
เขาเจ้าก็ถามก็บอกเขาเจ้า
โอ้บอกไปแล้ว
เออบอกไปแล้ว
ผู้ใดที่พ่ออยู่โรงพยาบาลเมื่อนี้บอกไปหมดแล้ว
อ่า บอกไปซุ่มมัน เขาวงบอกบอกเขาเจ้าอีกแล้วบ่
ค่ะ อืมนี่ นี่น้องพ่องวดที่ผ่านมา
อ่า
นี่สถิติงวดที่ผ่านมานะคะ ของพ่อถนอมเก้ามาบนล่างเนาะค่ะ
นี่ได้นี่ได้นี่ได้
แต่ว่าจับคู่กับ
เออ จับคู่กับ
พ่อแล้วจำใหม่แค่สองคู่เราเลยว่าผู้ใด
อ่า
ไอ้นั่นก็ให้ไปรูดเอาเนาะพ่อ
งวดนี้คือกันรูดคือกันงวดนี้ไปรูดเลยเลย
อืม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไปมันจะบูเสียเสีย
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวยมลทกาญคนเดิมน้องแกมชาแนลนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็เดินทางมาตามตัวเลขแนวทางพ่อถนอมนะคะงวดที่ผ่านมาพ่อเราให้ เก้านะคะ ตัวเดียววิ่งรูดเก้านะคะ
พ่อสวัสดีจ้า คือเย็นแท้มองนี่พ่อ
กับเก่ามาทั้ง
ประเทศหยังอะนะ
บนทั้งล่างเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้ พ่อถนอมเราจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางฝาก เอฟ ซี กันมาเบิ่งมาฟังนำกันนะคะ พ่อสวัสดีจ้า
ดีครับ
โอ้ยเข่าค่ะเข่าแน่ทั้งบนทั้งล่าง ให้เก้านะคะ แต่ว่าจับคู่พอเราจับแค่สองคู่แล้วก็บอกให้รูดเลยเนาะพ่อ
ว่าคือเก่าแล้วละ
คือเก่าเลขว่าต้องเราหลายตัวเนาะพ่อเนาะ
เอา เอาหลายตัวสองคู่คือเก่า
จ้า
นี่ก็
โอ้เลขวิ่งเข้ามาหลายแล้ว
หลายแล้ว
จ้า
เขาเจ้าสิ ไปเรียนเลขวิ่ง
เมื่อนี้ก็โทษ
โอ้หลายสายถือเด้แต่ละมือหลายสาย
อืม
หลายสาย
แต่ว่าเมื่อนี้พ่อไปหาหมออยู่โรงพยาบาลเลยบ่สะดวกเนาะพ่อเนาะ
ไปหาหมออยู่โรงพยาบาล
เจ๊ตังโทรไปหาพ่อ พ่อรับโทรศัพท์อยู่ว่าอยู่โรงพยาบาล เป็นอีหยังก็พ่อ
ฮะ
เป็นหยัง ตาบ่
ตาไปลอกตา
โอ้
บาดนี้หมอก็นัดสองเที่ยแล้วก็
จ้ะ
เที่ยเที่ยเที่ยที่สองละมือ ปกติแล้ว
อ๋อนัดหมอนัด
หมอนัด
ไปตามนัด
ไปตามนัด
ค่ะ
มันคนมันหลายสี่ร้อยห้าร้อยเนาะ พอพอไปแต่เศร้าพอเลยเฮ็ดแต่เศร้า
ค่ะ
ก็แล้วก่อนเที่ยงอยู่
จุ่มไปโรงพยาบาลก็เจ้าบ่จำพ่อได้อีกคืองวดก่อนบ่พ่อ
เขาเจ้าก็ถามก็บอกเขาเจ้า
โอ้บอกไปแล้ว
เออบอกไปแล้ว
ผู้ใดที่พ่ออยู่โรงพยาบาลเมื่อนี้บอกไปหมดแล้ว
อ่า บอกไปซุ่มมัน เขาวงบอกบอกเขาเจ้าอีกแล้วบ่
ค่ะ อืมนี่ นี่น้องพ่องวดที่ผ่านมา
อ่า
นี่สถิติงวดที่ผ่านมานะคะ ของพ่อถนอมเก้ามาบนล่างเนาะค่ะ
นี่ได้นี่ได้นี่ได้
แต่ว่าจับคู่กับ
จับคู่ก็
พ่อแล้วจำให้แค่สองคู่เราเลยว่าผู้ใด
อ่า
ไอ้นั่นก็ให้ไปรูดเอาเนาะพ่อ
งวดนี้คือกันรูดคือกันงวดนี้ไปรูดเลยเลย
อืม ให้ตัวเดียวจับคู่ให้สองหาง
สองหาง
พ่อแล้วก็มั่นใจแล้วว่าเลขผู้ใดมาตัวใดเอามาจับใส่เนาะพ่อ
โอ้ยก็มั่นใจคักเลยอยู่แล้วเนาะ
เก่ามาแน่นอนที่พ่อว่า
เข้ามาแน่นอน งวดนี้ก็จับใส่เลยงวดนี้
ค่ะ
ถ้าไผแม่น
ถ้าไผแม่นแม่นบ่
ไผแม่นแม่นต่อแม่นใส่กันเลย
ไผมีตัวแม่นให้จับใส่
อืมเอามา
ใส่อีกคือเก่า
อ่า
เอามาใส่พ่อเลย
เอามาใส่เลยเอา งวดนี้
พากันเว้าแซวพ่ออยู่เนาะว่าโอ้ยอีพ่อถือเลขแท้ละงวดนี้ติเพราะว่าแต่มื้อนั้นไปทั้งเกี่ยวเขาวเนาะพ่อเนาะ
ก็มันมันฝันดีเนาะ
อืมแม่นอยู่พ่อฝันดี
อืม ฝันว่าเขาใส่เสียเสียบ่แม่นเสียนี่เนาะมีแต่ท้องเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม มันก็ฝันดีตัวถ้าฝันจังซี่
วันนี้พ่อฝันไปพ่อ
บ่
วันนี้บ่ทันฝัน
บ่บ่ทันดอกฝันเงียบ
อืม แต่ว่าตัวเลขเนี่ยก็ได้แล้ว
เลขได้แล้วพอเลขออกมานี่แรงพ่อก็เฮ็ดเลย
เฮ็ดต่อเลยมันเป็นสูตรคำนวณนะพ่อ
ที่ มันเป็นสูตรเนาะบ่แม่นเลขเฮาอันนี้เอา
บ่แม่นเลขฝันเลข
เลขสูตร
ขอจากภูมิเนาะ
ถ้าเข้าก็เข้าไปเลย
เขาเขาเลย
เข้าเลย
เดี๋ยวพ่อ
ซุมนั่งอยู่หั่นหลายๆนั่นจนโอ้ยเจ้าก็แม่นเติบพี่น้องเพิ่นว่า
โอ้ย
อ่าเจ้าคือแน่นอนแท้บ่ <laughs>
บ่เติบแล้วแม่นอีหลีนี่แหล้วพ่อ
โอ
เขาเจ้าได้สองต่อพุ่นเนาะ
้
จ้า
เขาเจ้าก็วิ่งคือกันบ่พ่อ
บนล่างเนาะเขาเจ้าก็วิ่งเอาเนาะ เอาย้วยนั่นก็โอ้ยแน่นอนเจ้าแน่นอนเพิ่นว่า หามันเข้าซื่อๆหามันบ่เข้ามันก็บ่เข้า
แต่ว่าก็
ถ้ามันเข้าก็ให้เว้าแน่
อ่า หาหาเข้าก็เว้าแน่น่ะ
จ้ะ
<laughs> เนาะพ่อเนาะ
พี่น้องผู้ใด
เอฟ ซี เนี่ยโทรมาตลอดเลยบอกพ่อ
โทรตลอด
ครับ
ช่วงที่ถอยว่าบ่ได้เอาไว้เฮียนดอกโทรศัพท์ไปไสก็ติดไปนำ
ครับ
อืม
ติดโตไปนำ
บ่ติดบ่ได้แล้วเอฟ
บ่ติดบ่ได้เขาเจ้าโทรเข้า
ซี สิคิดฮอดเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็เบิ่งพ่ออยู่เมื่อคืนนี่โทรมาเดี๋ยวนี้ก็พวกหนูเบิ่งพ่ออยู่เดี๋ยวนี้
ครับ
แม่นบ่
ว่าอ่า อยู่พูนอุดร
เพิ่นเบิ่งโทรศัพท์เพิ่นเบิ่งอันใน
เออ
YouTube
เบิ่งอยู่ใน
Facebook เนาะ
YouTube เกตัง
จ้าพ่อ
อ่า มันสิคือ
ผู้ใดเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินเด้อพี่น้อง
ตามหลักนี่พอว่ามันสิหลายวิวเติบอยู่เด้นี่งวดนี้
ค่ะ
แต่ถ้าคือยังเขาโทรมา
เป็นจะได้พ่อ
มันต้องแล่นขึ้นเลยล่ะ
เป็นจะได้ตามหลัก
อืม เขียนแม่เขียนไว้เลย
จ้า
เพราะว่าตามหลัก
สองห้า
สองห้า
ให้ให้วิ่งยังพ่อ
สอง สองห้าแล้วก็สองเจ็ดวิ่งสอง
วิ่งสอง
สองห้าสองเจ็ดหนึ่งสอง
ครับ ถ้าผู้ใดบ่มักหากับเจ็ดก็หาตัวใส่สอง
อ๋อจ้า
มันผู้ใดสิแม่นมันผู้ใดสิ อันนั้นเขา
ค่ะ
เด็กตัวเดียวข้องพ่อไม่ค่อยขาดนะพ่อเนาะ
อ่า เลขวิ่งเลขแลนนี่บ่ใครเอาตัวกันให้แน่ผู้ผู้โทรมามือมือมือขึ้นนี่
ครับ
ค่ะ ตัวใดพ่อ
เอาให้จักสองตัวในเลขวิ่ง
ค่ะ
เออเขาเจ้าก็บอกมาเนาะ เขาขอมากก็เลยตืมตืมตืมให้เขาเจ้าตัวหนึ่ง
ตื้มตัวใดพ่อ
เอาหาใส่ หาหาหากับสองนี่วิ่งเลยเลย
อ๋อ อ๋ออันนี้ตัวกันตัวแถมให้
เออตัวกันตัวแถม
ตัวกันตัวแถมตามคำขอ
เออ ตามคำขอก็ให้เกาเลขป้อยอยู่นี่ให้คือเกา
ส่วน ส่วนสองสองคู่ตัวใดเนี่ยก็พ่อ
สองหาสองเจ็ด
สองห้าสองเจ็ด ค่ะ
เลขวิ่งเลขแล่นนั่นก็บอกเขาเจ้าสองเอาอีกจักตัวในพอมันจัง บ่เสียเที่ยวก็เลยเอาหาวิ่งอีกได้อีก
ค่ะ อืม
เด็กเด่นเลยบ่ครับ
เลขเด่นนั่นล่ะ
อ๋อแสดงว่าเด่นสองกับห้าบ่ครับอันนี้
สองกับหา
แต่ว่าตัวเน้นของพ่อเด่นสุดๆก็คือสอง
คือสอง
เพิ่นขอมากก็เลยแถมให้หา
แถมให้หา
แม่นบ่ค่ะพ่อ
เลขเลขแลน
โอ้เด็กตื่มบ่ครับ ครับ
ก็เจ้าขอดีพ่อเราบ่ได้นั่น
อ่า อ่า
เอฟ ซี ขอเราเลยให้
ขอกันพรากว่าสั่น
กันไว้
อันสองชุดยังชุดเดิมนะพ่อเนาะ
ชุดเดิม
อืม
อันเดิม
ครับ พ่อถนอม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เด็กตืม
เลขวิ่งอันลาดันหา
ครับ
สองกับหานะ
โอ้กอดข้อกันมาเลยพ่อ
ป้าพอว่ามันสิคืออยู่นะงวด
มั่นใจนะพ่อเนาะ
มันใจคือกันเนาะ เฮ็ดได้ตัวใดมันสิเอาตัวนั้นบ่แม่นเฮาสิรัดแปลงเอาตัวใหม่
ครับ
ค่ะ
เอ่อสมมุติว่าเฮาเฮ็ดได้สองหาเฮาก็ต้องเอาสองหา ไปสองหกบ่ได้
ค่ะ
สองสี่ก็บ่ได้เพราะว่ามันเอาตัวเฮ็ดเลย
แสดงว่าเลขจับคู่มีหยังก่อนแน่พ่อ
มีสองหากับสองเจ็ด
สองหากับสองเจ็ด
ครับ บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนแปลง
บ่เปลี่ยนจนออกเลขพอ
ให้ไปกลับนะพ่อเนาะ
ไปกลับเท่านั้น บนล่างเท่านั้นก็จบแล้ว
ก็ต้องลงทุนหลายนะพ่อมันถึง
บ่ต้องลงทุนหลาย
กันได้ก็ได้หลายๆกัน
ผู้ชายทั้งอุดรน่ะโทรมาให้เป็น เอฟ ซี เจ้าคนในเด้อพ่อเพิ่นว่า
อืมเพิ่นโทรมาขอเป็น
อืม
เอฟ ซีที่พ่อ
เออ เออก็เลยเอาเป็นก็ได้พ่อก็เลยว่าจั่งซี้
เลขแม่นหลายจนได้ขอเป็น
เออ
เอฟ ซี เนาะนะคะ งวดที่แล้ววิ่งเก่าบนล่างเขาเต็มเต็มเนาะ
อืม อืม
พ่อว่ามันเข้ามาจากงวดแล้วพ่อเดินดีมาจากงวดแล้วก็ตั้งแต่นี้มา
สามงวดแล้วตั้งแต่มันเข้ามาจังซี่
ค่ะ
สามงวดแล้ว
สามงวดติดเนาะค่ะพ่อ
อ่าสามงวดติด
งวด สองพฤษภาคมนี่สิเป็นงวดที่สี่เนาะพ่อ
อ่า เออ เออ
นี่ก็เป็นแนวทางของพ่อถนอมนะคะ เอฟ ซี
นั่นล่ะวงกลมไว้จั่งซั้นเลย
ครับ
กันไว้
เป็นเด็กตืมนะครับเด็กหา
ห้าห้านั่นกันไว้
ตัวเด่นตัวนั่นก็คือสองนี่
อืม สองตัวเด่นมัน
หานะเขาเจ้าขอดอกเนาะพ่อ
อ่า ก็เลยให้ให้เขาเจ้าวิ่งนำ
ขอมาก็จัดให้บ่พอ
มันก็บ่หลายคู่หรอกซ้ำนี่บ่หลายคู่
คุณพ่อถนอมก็ย้ำชุดเดิมตัวเดิมนะครับบ่เปลี่ยนแปลงนะครับ
บ่เปลี่ยน บ่เปลี่ยน
หอดมือออกนะครับ
ให้ตัวใดก็คือให้ตัวนั้นบ่มีการเปลี่ยนแปลง นอกจากฝัน
หมอหมอหมอเรียกสิออกหลายนี่เขาเจ้าสิโทรมาย้ำให้นะ
ครับ
อืมเพิ่นมาขอโค้งสุดท้าย
เออต้องย้ำหลาย
เนี่ย